สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ไปเช่ารถกอล์ฟมาครับ นี่ครับ โอ้ยครับมือโซเฟอร์โอ้ขับนิ่มๆแน่
โอ้ยเคยจะขับรถบรรทุกครับ
มาแล้วครับ มือโซเฟอร์ครับ ไปแล้วครับเพื่อนคุณด้านเดี๋ยวไปรับผู้โดยสารอีกคนหนึ่งเด้อ อย่าลืมไปรับเด้อช่วยเด้อ <laughs> ไปแล้วครับรถกอล์ฟ นี่ โอ้ กล่องว่านิ่งเลยวะ
ขึ้นครับโซเฟอร์
ขึ้นนี่เลยครับ
ครับไปเลยครับ
ไปลงเลยครับนี่ครับ
ผมเรียน แต่ว่าระดับน้ำเขื่อนนี่ครับ
มือ หมุนไล่ครับ
จะบาด
350 ชั่วโมงหนึ่ง
หอดใบเครื่อง
นะ
หอดใบเครื่อง
สี่ที่นั่ง350 บาทครับ ไปแล้วครับสันเขื่อน โอ้ วิวข้างล่างนี่สุดยอดครับ แก้วแก้ว โอ้
เจ้าให้แม่
โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ครับบรรยากาศ แก้วครับแก้วแก้ว หลายสุด โอ้ โอ้โอ้ยืนดีๆเลยตกเขื่อนนี่
ยังจะซื้อ
โอ้
เงินเสียทีนี่
มันได้ครับ วันนี้เอามาเที่ยวครับ หลังจากเฮ็ดงานหนักมาเดือน2 เดือนแล้วไม่ได้เที่ยวจักเที่ย
มันใกล้สมองครับแล้วกลับไปรับสมองระเบิดอีก มาในเบื้องขาขาว
หัวหน้าตุ้ยพามาเที่ยวครับเพื่อนคุณดัน โอ้ ยอด
โอ้ยเห็นน้ำขาว
โอ้หุ่นแท็กซี่ก็มี แท็กซี่อยู่ข้างล่าง แท็กซี่มาเที่ยวบ่ โอ้คนเริ่มหลายเลยที่อยู่ เรื่อง
คุณเห็นบ่กว้างอยู่ที่เราไปเรียนอะไร
เออ อยู่ข้างล่าง วันอาทิตย์เมื่อกี้เขาขากันนะ
อ๋อถ้าเห็นคนโซเฟอร์ครับเนี่ยนี่พวกมาไล่น้ำตัว
มาสิมาเหรียญน้ำเลยสิว่าได้เหรียญ ฝนตก เอาดิว่าจุดหมายเอาหมด ทำก่อนเนี่ย
แสดงว่า น้ำนี่ขึ้นถึงฟ้าบ่ถึง
ว่ามัน
มันจะอยู่ใช่เนาะ
ตอน ตอนนั้นผมมา
ใช่ที่เขาที่ปล่อยออกเนี่ยครับ
โอ้ตอนนั้นมานี่น้ำขึ้นเพียงระดับอันนี้เลยดิเพียงตีนหมองปลาตีนปลานั่น
ตอนนี้เขาที่ปล่อยออกก็ถือว่ามันสูงแล้ว
ห่วยมาพ่อกับหัว
ครับตัวครับตัวเปียกเนี่ย
โอ้ย ไปบ่ฮอด
โม่ว่า
ปลายทางเลย
ไปเลย
ตายตายตาย
ปลายทางที่ฉันรอเธอ
ฝนไหลฝนไหล
ที่สุดก็จบตรงนี้ โอ้ยเลี้ยวเห็นเสือไปบ่ฮอด เลี้ยวกลับแล้ว ฝนตกค่ำ
ไปวะไปก็มีละเขาต้องขี่คอยเอา
ฮะ ว่า นี่ละไปเรื่อยๆเฮา
ฮะ ไปวะไปสุดคุณวะ
ฮะ
เฮ้ย
แล้วแต่ไป
คุณ
ต้องให้มันคือต้นไม้ดิ
ไอ้มันคุ้มเจ๊ครับไปชั่วโมงนึง
เราต้องปิดสัญญาณโทรศัพท์ไว้เด้
อย่าละเขามีเปลี่ยนนี่หรอก
เดี๋ยวปิดสัญญาณโทรศัพท์ไว้กัน เราต้องเฮ็ดโหมดเครื่องบิน ย่านฟ้าย่านฝน โอ้ อย่าเป็นไข้เด้อมื้ออื่น
โอ้ยขี่แล้วเตรียม มัดเลยว่ะ เรียบร้อยดี เปียกแล้วเอาไป
แก้วครับแก้ว
มีคนผู้สาวติดเต็มรถด้วยเนี่ย
เปียกมานยอดครับ เสารถแม่
เด็กขี้ไงเบียวครับ นี่แหละครับหัวหน้าที่ดีพาลูกน้องมาเที่ยว <laughs> อยู่ดีๆเขามากเกินนี่เปลืองเงินนี่เสียเงินนี่เสียเงินนี่
งามเหรอ
เรียบร้อยเลย
เอาเนี่ยกินเลยครับ
เย็นดีเย็นดี ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับหลังจากแดดออกมาเป็นอาทิตย์ครับ ว่าสิมาโตนน้ำเย็นๆไม่ได้เล่นซ้ำเดี๋ยวเบิ่ง ฝนตกค่ำ
หมดแล้วเปียกแล้วที่ไปยืนเรื่องนี้
เปียกแล้ว เปียกแล้วครับ
โอ้ยเปียกแล้วร้าน ผู้ขา
โอ้ยังเปียกหัวสูงในครับเปียกหัวน้ำแล้วตอนนี้ โอ้ เรียบร้อยเลย นี่ครับบรรยากาศสันเขื่อนครับ
มาว่ะไปจอดมาพักรถจะเข้า
บรรยากาศสันเขื่อนครับ ไปเซารถกอบมาครับ ชั่วโมงหนึ่ง350 บาทนั่งใน4 คน เพื่อกันนี่แน่นอนครับ เดี๋ยวเลยฝนตกยางแห้งเลยครับมืดฟ้ามัวดิน อย่ามันน้ำท่วมอยู่นี่จังหน่อย เอ้ย
ได้
โอ้ครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราสิไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลครับ
โอ้ย
อยู่จังหวัดตาก
มันงูเหลี่ยมเสียน มันตั้งกัน
ครับ
ไม่เพื่อนเดี๋ยวทางด้วย
เบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับตอนนี้จุดพักรถ
เออ
แหงไก่เอ้ย
ลมไปนะ
มาจุดพักรถแล้วครับนะครับ
บ่อยู่ไป
ป้าอยู่ต้นอดูครับ ร่มโคนแห้ง
โอ้
เบิ่งจากทุ่งรถครับ
โอ้
โอ้ไก่ มึงเคยจมมาก่อนอยู่
เอากระเป๋ายัดใส่หมองหันดู หมองหันก็สิบ่เปียกน้ำหมูดอกเลยเบิ่ง
แม่งนี่ยังไงมันตั้งลำมึงหนึ่งก็ถึกแล้ว
ว่า
ตั้งลำมาโจ้เอาไว้พุ่นแม่
เนี่ย
มันเขา
นี่ละ
ครับครับ
นี่ละ
โอ้ มองเมื่อกี้ละถึงแล้ว
นี่ละ
เมื่อกี้ละถึงแล้วหัน โอ้ยเปียกเพื่อนเราเปียก
นี่ละ
โอ้ย
เออ
ไก่
เดี๋ยว
มันต้องทานี่
ไก่บ่ย่างดอกไข่นี่
เออนี่ละ นี่ละครับ
นี่ครับ นี่ครับแก้ว แก้วแก้ว คิดว่าทีมงานคิดว่า ซ่าซ่า ไปเรื่อยๆเขาอู้ห้างติดนี้ไหม จะเล่นนะวะ คุณครับ เพิ่งสภาพ เปียกเง็ด
คนก็บ่ยอม
มาเที่ยวมือว่างๆครับ
คนก็บ่ยอมเรียนกันนั่งในรถตลอดเลย
วันหยุดครับ หมู่บ้านในหมู่บ้านเขาหาเม็ดงานได้พากันมาเที่ยว โอ้เวียก บรรยากาศดี ว่าวิดีโอโตโปไหม โอ้นี่ครับ เจ้าจอดเนาะ มันมีเปียก
จ้าอีบ้า
คิดว่า อี มึงจากร่มแล้วบ่เปียกดอกฝนบ่สาดดอกแบบนี้ ได้
รู้สึกว่า
เขาจะหันหน้ารถผิดทางวะ
บ่เพียดบ่เพียดผู้ใดว่าเพียด
ผิดทาง
บ่เพียด
โอ้ หันไม่
เขาต้องหันหน้ารถไล่ไห้มดิ
โอ ตายตายตาย
ไปลังกับแผนนะ
โอ้
ครับ
โอ้ย
โอ้นี่แก้วแก้วแบบนี้โอ้ เออว้าว้าโอ้ น้ำเกือบเที่ยงอ่ะ โอ้ คุณครับเพื่อน บรรยากาศตอนฝนตก ดี นะครับ โอ้พี่ครับนายสั่งโซเฟอร์ แท็กซี่คนขับเนี่ย นี่ เดี๋ยวเลย นะครับ หนาวดีครับหนาวดี ว่าหนาวบ่ดีที่หนาวดี ว่าคิดว่า โอ้ ผู้สาวเว้นหนีเหมือนเลยทีนี้
ไม่เหลือไผเรียนนี่ก็โพดแล้วเว้ย คนนี้ในน้ำตักแล้วนิดหน่อยละ โอ้ลงทุนหนวดโทรศัพท์เลย
โอ้ยมันบ่เป็นหยัง
นี่ยังไม่ได้เที่ยว
จะเปลี่ยนถนน
ครับมาหอดตีนเขาแล้วครับ
อย่าไปลองอีหละ โอ้ยบอกฟังว่าเสียงเสียงกัน
แจ๋วครับแจ๋ว
ย่างไปออกแบบพี่
เอาขี้ไปคนได้ไหมเดียว
ได้มาเลย เอาเสาเหรอเด้ชั่วโมงนึง เอาเสาแล้วมันเป็นอิสระของเราภายในชั่วโมงหนึ่งก็ต้องไป โอ้ยังพาโดดแห้งเลยโอ้ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไกลไกลไกล
ใจเย็นใจเย็น
ไปไปไป
เกียร์ซุ่มซุนมันต้องลดความเร็วด้วย เรียบร้อยแล้ว ครับเปียกมือ ได้แล้วรถเข้าไปได้ละ โอ้นี่ดีครับของแท้ของแท้นี่ครับมึงหาหนึ่งหา แล้ว
เอาเด้อกระเป๋าเด้อ
แล้ว เรียบร้อยแล้ว
มันถอดกุญแจออกได้บ่นี่
ได้ไม่มีคนที่ดีหรอกพี่
อืม
กัน